ไพ่ราชินีถ้วย สื่อถึงความเป็นแม่ที่มีบุคลิกเป็นผู้ให้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา เป็นกุลสตรี เป็นคนรักลูกและครอบครัว เป็นนักฟังที่ดี เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้คนที่มีปัญหาได้ทุกเรื่อง เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบบไม่หวังผลตอบแทน ใครที่อยู่ใกล้หรือได้คุยด้วยจะรู้สึกอบอุ่นสบายใจ เป็นการรักษาจิตใจให้ผู้อื่น ทำนายจร มีผู้ใหญ่เพศหญิงให้การสนับสนุนในเรื่องของการงาน การงานมีความมั่นคง ค่อยไปแบบเรียบง่าย เป็นคนเก็บเงินอยู่ เงินส่วนมากจะเสียไปกับลูกหลานหรือบริวาร มีการเข้าไปทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ หรือมูลนิธิ ระวังถูกยืมเงิน จะให้ยืมไปก็เพราะความสงสาร ช่วยเหลือคน เป็นไพ่แห่งการตั้งครรภ์